อ๋อคะ
คุณปกรณ์คุณปกรณ์
เรื่องเจอมาร์คต้วนเหรอ
ล่าสุดไปเจอ
เออวางแล้วก็ได้เนี่ยวางเลยอ่าเนี่ยอ่า
เออเอาอีกเอาอีกอะทำอะไรทำเลย ตอนนี้เราเป็นเจ้าของเราทำทำได้หมด
ถูกต้องสิอ่ะว่าไงนะฮะ ว่าไงนะฮะ
ล่าสุดไปเจอมาร์คต้วนมาเป็นอย่างไรบ้างเล่าให้
เดี๋ยวมาร์คต้วนมา เรานิด
โอ
ฟังหน่อย
นึง
้ ประทับใจมากจริงๆเพราะว่าคือแบบคือ เกรงใจ <laughs> คุณมาร์คต้วนอ่ะคือเขาอย่างแรกเลยที่แบบเราเราเห็นนะคือความจริงแล้วว่าอยากจะบอกว่ามาร์คต้วนอ่ะเป็นศิลปินเกาหลีที่
เออเก่ง
คุณเฟย์เขาชอบมากอยู่แล้วเขาบอกเขามาพูดให้ผมฟังอยู่เรื่อยๆแหละว่าแบบเนี่ยสเปคเขาเลยแบบประมาณว่าหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็เคยเห็นแต่ในรูปกับในแบบวิดีโอหรือว่าใน เอ็ม วี ต่างๆใช่ไหมแล้วก็วันใหม่อีกวันใหม่ก็เคยไปดูคอนเสิร์ต ของพี่มาร์คต้วนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบชอบก็แบบมาเนี่ยวันนั้นจะไปหาพี่มาร์คต้วนก็บอกเนี่ยเดี๋ยวเฮียกำลังจะออกไปอะไรอย่างเงี้ยบอก หน้าแบบเอ้ยแบบทำเป็นแบบว่าแบบอยากไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีวันนั้นนางแบบต้องทำงานบ้านแล้วก็มีส่งงานแล้วก็ตื่นเช้าก็เลยไม่ได้ไปอะไร ก็พอไปเจอก็เออ หล่อจริงพอเจอตัวจริงอ่ะโอ้โหหน้าแบบเล็กนิดเดียวแล้วก็แบบ ผิวดีหล่อแล้วก็ที่สำคัญที่แบบประทับใจมากๆคือเขาเป็นคนที่อัธยาศัยค่อนข้างดีอ่ะ วันนั้นน่ะเป็นงานที่ เอ่อพี่มาร์คต้วนเนี่ยเขาเปิด ตัว เอ็ม วี นะครับผมก็เขาก็เชิญแบบ แขกมาในงานเยอะเลยแล้วก็มีแฟนคลับเนาะอากาเซ่อะไรเงี้ยที่แบบมาอยู่ในงานด้วยเขาก็รู้สึกผมรู้สึกว่าเขาดูแลทุกคนแบบอย่างทั่วถึงแล้วก็ดีมากๆอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแบบอย่างแฟนคลับของของของเขาเองเงี้ยเขาก็เดินวนมาหาแบบหลายรอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขา ผมผมสัมผัสได้ถึงความแบบจริงใจเวลาเขาแบบ take care แขกหรือว่าคนที่อยู่รอบตัวเขาทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเออเออดีเนาะ
คุยอะไรกับเขาบ้าง
คุยตอนคุยก็ คุยนิดหน่อยครับก็บอกเขาว่าแบบเนี่ยแบบน้องสาวผมแบบเคยเคยเจอกับพี่มาร์คด้วยนะแบบเนี่ยเคยถ่ายรูปกับกับกับพี่มาร์คด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เปิดรูปวันใหม่ให้ดูอะไรประมาณเนี้ยครับอืม
แล้วแล้วคุณแฟนเราล่ะครับ feedback คุณแฟนเราเขินตัวกลมเลยไหมครับเพราะว่าเป็นศิลปินในดวงใจ
คือความจริงก็มีคนถามผมหลายคนวันนั้นอะว่าแบบโอ๊ยเฟย์ไม่มาหรอเพราะว่าเขารู้ว่าเฟย์อะแบบคือว่าเฟย์เคยไปสัมภาษณ์ในรายการว่าแบบเนี่ย ถ้าเกิดแบบสเปคกับใครก็แบบเขาก็บอกว่ามาร์คต้วนอะไรอย่างเงี้ยพอดีวันนั้นคุณเฟย์เขาไม่ว่างก็เลยอดไป
อ่า
เขาก็ทีนี้คือ เขาก็มี feedback บ้างอะตอนผมลงรูปหรือว่าแล้วแบบพอดีว่าโชคดีของผมคือ พี่มาร์กอะเขาก็แบบเหมือน re-story รูปผมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คุณเฟย์เขาก็ มีส่งข้อความมาบอกแรงอะไรประมาณเนี้ยเออบอกแรงแกแบบ
อืม เขามีฝากฝากอะไรพี่บอยไปถึงตัวพี่มาร์คไหมครับ
แซวๆอ๋อไม่ได้
ไม่ไม่
ไม่ได้ฝากอะไรไม่ได้ฝากอะไร
อืมเขาเสียดายไหมแบบว่า
เขาก็เสียดายครับแต่ว่าวันนั้นเขาติดจริงๆ
อืมเห็นว่า
อืม
ถ่ายคลิปเก็บมาให้น้องๆดูกับว่าถ่ายไปให้เฟย์ดูด้วย
เอ่อความจริงก็มีครับแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนดูด้วยโอ้วันนั้นเพื่อนแบบเพื่อนอ่ะคือไม่ได้รู้หรอกว่าผมไปจากปากผมนะแต่เห็นจากใน Twitter มั้งก็ส่งข้อความมากันหลายคนเลยแบบส่งมาอ๋อกรี๊ดกร๊าดคือเขาชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออแล้วตัวพี่บอยเป็นยังไงบ้างพอเขารู้ว่าแบบคนเนี้ยคือแบบสเปคของตัวเฟย์อะไรอย่างเงี้ยมีความแบบแกล้งแกล้งกันอะไรกันไหม
เออ อ๋อไม่ได้
ขิงขิงกันไหม
ไม่ได้แกล้งขนาดนั้นเพราะเรารู้มานานแล้วว่าว่าเฟย์อะชอบ mark tuan อะไรอย่างเงี้ยก็เออพอมาเจอตัวจริงเออหล่อจริงว่ะเออแบบ
ก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริง
หล่อแล้วแบบที่อย่างที่บอกอะประทับใจแบบอัธยาศัยของเขาก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคนที่เขาเป็นระดับแบบศิลปินระดับโลกซูเปอร์สตาร์อ๋อเขาเป็นแบบนี้กันนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาน่ารักกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่พี่บอยก็น่ารักเหมือนกันนะครับจะเป็นบอยต้วนได้ไหมครับในใจเฟย์
<laughs> ตั้งใจมาแกล้งเลยฮะ
เออ <laughs> ตั้งใจแก
ไม่ไม่ ผมผมเทียบเขาไม่ไหวหรอก
เออมีมีปรับบุคลิกอะไรอยากเป็นเหมือนเขาไหมเพื่อเพื่อจะได้พิชิตใจเฟย์
โอ้โหแค่อายุผมก็อายุมากกว่าพี่มาร์คก็นานเยอะแล้วก็
<laughs> ไม่ได้แล้วใช่ปะ เออ
ปล่อยพี่มาร์คเขาไปแบบว่าหล่อแบบนั้นไปครับเราก็เอาเป็นว่าแต่พอพอเราเจอเราก็รู้สึกว่าเออเออเราก็รู้สึก รู้สึกประทับใจอะเอางี้ใช้คำว่าประทับใจเขาแบบเยอะมากเลยจริงๆกับกับพี่มาร์คอะเออรู้สึกว่า
เออ
เออทำไมเขาแบบเขาดูอัธยาศัยดีได้ขนาดนี้แล้วบีเป็นแบบ สัมผัสได้ถึงความจริงใจของเขาอะเขาเขาน่ารักจริงๆครับ
เห็นว่าเขาทักเราว่าคุ้นหน้าเราเอ้ยทำไมเขาก็ถึงคุ้นหน้าเรา
อ๋อ คือตอนตอนแรกสุดเลยอ่ะพอรอบแรกรอบแรกที่ได้เห็นอ่ะเขาเขาทักครับเขาถามว่าแบบ
คุณเป็นค่า
ทำไมคุ้นหน้า เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ย ผมก็ ผมก็แค่ผมก็เลยบอกเขาว่าอ๋อผมไม่เคยเจอแต่น้องสาวผมเคยเจอแล้วทีนี้สักพักหนึ่งอ่ะค่อยมา ทีมงานค่อยมีมาบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยชื่อชื่อแรนดี้เป็นผู้จัดการของมาร์กอะหน้าเหมือนผม ผมก็ไปเจอเฮ้ยเออเฮ้ย
จริงเหรอ
เหมือนเหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจริงเวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจริงก็เลยถ่ายรูปคู่กับผู้จัดการของพี่มาร์คด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ลงยังลงยัง
ลงไปแล้วอยู่ในอยู่ในโพสต์เดียวกันเนี่ยใช่ใช่ก็แบบเวลายิ้มก็เออก็มีส่วนคล้ายอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
รอรอโอเคโอเคเดี๋ยวไปดู เออเขาก็เลยอาจจะคุ้นหน้าเราแต่เขาก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าเราเป็นแบบดาราเซเลบในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
เป็นไปได้เป็นไปได้ ตอนแรกผมไม่แน่ใจว่ารู้หรือไม่รู้ครับแต่ว่าเออเขาเขาก็ทักพูดคุยแล้วก็แบบผมมานั่งอยู่โต๊ะที่แบบ
ครับ
จะเป็นทางไปห้องน้ำหรือว่าทางห้องพักเขาอะพี่มาเขาก็เดินสวนไปสวนมาแต่ผมคือทุกครั้งที่เขาเดินไปสวนมาเขาก็จะแบบมาหันมาทักบ๊ายบายหรือแบบมาสะกิดถามว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกประทับใจว่าเออเขาดูแลทุกคนทั่วถึงจริงๆแบบใส่ใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากครับแล้วก็ เขาก็เป็นคนเก่งด้วยอะครับคือผมเองก็ ผมเองก็แบบผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบ ศิลปินเกาหลงเกาหลีอะไรเงี้ยเราก็ชอบอยู่แล้วเราก็เห็นผลงานเขาเห็นความสามารถเขาเขาเป็นคนที่แบบเออ เขาเก่งจริงอ่ะก็สัมผัสได้เลยว่านี่แหละคือความสามารถแบบระดับโลกอะไร
เออแต่พี่บอยช่วงนี้ก็เหมือนจะปรับลุคให้เหมือนเกาหลีเกาหลี
ไม่ผมก็ปกติ
ก็หล่อหล่อขึ้นผมขึ้นผม
อ๋อผมก็ผมผมก็เริ่มขึ้นครับก็กะว่าจะไว้ทรงประมาณนี้ไปสักพักหนึ่งก่อนเพราะว่ามันก็ค่อนข้างสบายดีอะแล้วมันก็ง่ายอะเวลาออกจากบ้านอะไรก็ไม่ต้องทำอะไรมาก
เออ หนวดกับเขาก็ยังไม่ยังไม่กลับมาใช่ไหมครับ
กลับมาแล้ววันนี้โกนครับวันนี้โกนครับวันนี้มาขายครีม
อ๋อ
นี่
อ๋อเออเพื่อให้เห็นหน้าเพื่อให้เห็นหน้าใสๆใช่ไหมครับ
ออด้ามีออเมีย Beauty Face Cream ถูกต้อง
เออ
ให้เห็นไปเลยว่าหน้าผมนี้ไม่มีฝ้านี่คนนี้คือครีมเคลียร์ฝ้าของผม
อ๋อ แต่ก็ยังเป็นพี่พี่หนวดบอยปกรณ์เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับแต่ว่าเออก็ความจริงก็มีเหมือนเดิมแหละแต่วันนี้โกน
เออ
ปกติว่าเวลามันทำงานก็จะมีโกนบ้างอยู่แล้วครับอืม
อืม